ผมหวังไหมครับกับความรักครั้งที่แล้วยังสรุปแล้วว่ายังไม่มีแฟนเดี๋ยววันนี้ EP 2หาแฟนใหม่อ<ร>ีกคนหนึ่งให้หนูได้ปะวันนี้เดินหาเลยคนไหนถูกใจจิ้มเลย<ร>ขอไปอีกรอบสูงขาวคนเดียขายหายยำขนมจีนไหนวะน <c oughs> อันนี้ <c oughs> ที่เป็นแฟนป้า <c oughs> <c oughs> น้องโอมโสดอยู่นะโตกันเราจะว่างไปเดทห้านาทีปะห้านาทีโอมเขาบอกสภาพนี้ได้ไหมครับเขาทำงานทำการอ่ะได้ไหมชอบคนทำอาหารินจีบเขาหน่อยได้ปะอันนี้วิศวะสาวก็ไ่มือสั่นๆมือเกินครับพี่เขื่ต้องเจอมือของเขาเพื่อกันสองเราแยกออกจากกันคุณรีเควสให้ผมมาร้านขนมจีนจีบเขาสิชอบเขาอะไป อยากกินอะไรอะครับกินอะไรดีอะไรดีคร like ับอยากกินอะไรกินน้ำปั่นก็ได้หรอพี่ผมเผื่อนะกินกงนะครับผมกินได้หรอได้ได้ครับชื่ออะไรคะโอมครับคุณชื่ออะไรครับใบตองลูกแรงเกินไม่ได้แต่พองามชอบผู้หญิงลูกครับได้หวานเท่าไรดีหวานสูงค่ะอันนี้หวานร้อยเนาะชอบผู้หญิงแบบไหนครับแบบนี้ได้ไหมครับได้เราชอบผู้ชายแบบไหนครับชอบผู้ชายขี้เขิน เดี๋ยวจ่ายให้ค่าเสียเวลาเดี๋ยวเิี้ยเองใช่ไหมได้ครับกินงก่อนก็ได้ครับป้อนอันนี้ตำๆร้านแม่จริงมะแม่่แท้ๆใช่ครับแม่พ่อดีรูปสะพ้ายยังครับแม่ชอบลูกสะพ้ายแบบไหนคะรูสวยไหมล่ะ หมดเวลาแล้วต้องบอกเลิกเขาแล้วไปขายของก่อนนะครับขอไปตั้งใจทํางานก่อนนะค่ะเดี๋ยวเก็บเงินมาขอคนเมื่อกี้ให้กี่คะแนนเต็มสิบให้สิบเลยครับให้เก้าถ้าเขาชวนเบเดตอีกรอบหนึ่งใช่ครับไปพาเขาไปไหนดีในตลาดก็ได้ครับพี่อ่าให้เขาไปช่วยขายของได้ไหมได้นะครับถ้าไปคือให้ไปช่วยขายของได้หนูขายเก่งนะ O A M underscore N A T ครับใครอยากมีแฟนสเปคแบบไหนคอมเมนต์บอกมาเดี๋ยวพาหาเลย